ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอไม่ย้ายแล้วไมนูมุ่งมั่นสู้ต่อแย่งตำแหน่งผีซามูเอล ลักเฮิร์ตนักข่าวสังกัดแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์เปิดเผยว่าคอบบี้ไมนูกองกลางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการต่อสู้แย่งตำแหน่งต่อไปในฤดูกาลนี้ดาวเตะวัย 20 ปีไม่ได้เป็นตัวจริงสักนัดในพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้และพลาดลงสนาม 3 เกมหลังเพราะมีอาการเจ็บน่องมีกระแสข่าวว่าความสัมพันธ์ระหว่างเขากับรูเบน อโมริมค่อนข้างตึงเครียดในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเนื่องจากเขาลงเล่นไปแค่ 16 นัดจาก 61 เกมที่โค้ชชาวโปรตุเกสคุมทัพข้างสนามปีศาจแดงขวางทางย้ายแบบยืมตัวตอนซัมเมอร์และจากอาการเจ็บของทั้งเจ้าตัวและบรูโน่ แฟร์นันด์ในเวลานี้ทำให้การย้ายออกไปตอนเดือนมกราคมไม่น่าจะเป็นไปได้สัญญาของไมนูจะหมดอายุลงในปี 2027 พร้อมออปชั่นขยายต่ออีก 1 ปีซึ่งเขาได้ทำการบอกปัดข้อเสนอเบื้องต้นในการต่อสัญญาไปก่อนหน้านี้แล้ว สกายเผยผีเช็คเงื่อนไขบาเลบาสนดึงร่วมทัพหน้าหนาวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสอบถามรายละเอียดและเงื่อนไขความเป็นไปได้ในการคว้าตัวคาร์ลอส บาเลบากองกลางของไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนช่วงตลาดเดือนมกราคมตามรายงานจากสกายสปอร์ตอย่างไรก็ตามดีลนี้ยังไม่น่าจะเดินหน้าต่อในเดือนนี้เพราะไบรตันต้องการเก็บตัวนักเตะไว้ใช้งานอย่างน้อยจนถึงช่วงซัมเมอร์ซึ่งคาดว่าจะเป็นช่วงที่ตลาดกองกลางคึกคักกว่านี้เข้าใจกันว่าแผนหลักของปีศาจแดงในปี 2026 คือการเสริมกองกลางตัวกลางระดับท็อปอย่างน้อย 1 คนหรืออาจถึง 2 คนโดยเป้าหมายหลักยังคงเป็นการลุยตลาดช่วงซัมเมอร์แต่ก็ไม่ปิดโอกาสขยับตัวในเดือนนี้หากมีโอกาสพิเศษในตลาดเกิดขึ้นบาเลบาอยู่ในลิสต์เป้าหมายระดับท็อปของแมนยูไนเต็ดร่วมกับเอลเลียตแอนเดอร์สันของนอตติงแฮมฟอเรสต์อดัมวอร์ตันจากคริสตัลพาเลสและเจ้าโกเมสของวูฟแฮมตัน นอกจากนี้แมนยูไนเต็ดยังจับตาดูดาวรุ่งฝีเท้าดีหลายรายไม่ว่าจะเป็นอายุบบูอัดดี้จากลีวและคริสตอสมูซาคิติสของโอลิมเปียกอสขณะเดียวกันพวกเขายังคงประเมินตัวเลือกในแนวรุกต่อเนื่องโดยอองตวนเซเมนโยมีแนวโน้มจะย้ายไปแมนเชสเตอร์ซิตี้ขณะที่สถานการณ์ของชองฟิลิปมาเตต้ากองหน้าคริสตัลพาเลสและยานดิโอมองเด้ปีกของอาร์เบไลป์ซิกก็อยู่ในข่ายถูกติดตามเช่นกัน นอกจากนี้ยังมีรายงานด้วยว่าแมนยูไนเต็ดเริ่มสอดส่องเป้าหมายในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กเพื่อเตรียมล่วงหน้าสำหรับซัมเมอร์หน้าโดยหนึ่งในรายชื่อคือเชอร์มี่ชักเกกองหลังจากแรนส์รูเบน อโมริมยอมรับตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่มีการพูดคุยเกี่ยวกับการเสริมทัพหรือปล่อยนักเตะเลยหลังตลาดซื้อขายหน้าหนาวเริ่มต้นแล้วก่อนหน้านี้แมนยูไนเต็ดให้ความสนใจในตัวของอองตวนเซเมนโยแต่นักเตะเลือกที่จะย้ายไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้กุนซือชาวโปรตุเกสเคยกล่าวว่าบางครั้งเขาก็เห็นต่างกับเจสันวิลคอกซ์ผู้อำนวยการฟุตบอลและบอร์ดบริหาร เมื่อว่ากันในเรื่องการเสริมทัพพวกเขาต้องคุยกันให้ลงตัวก่อนเซ็นนักเตะเข้ามาอย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าอาโมริมอาจลงเอยด้วยการไม่มีนักเตะใหม่มาเสริมทัพในเดือนมกราคมหลังเผยว่าตอนนี้ไม่มีการพูดคุยในเรื่องขุมกำลังเลยตลาดซื้อขายจะไม่เปลี่ยนไปนะตอนนี้เราไม่ได้มีการพูดคุยถึงการเปลี่ยนแปลงขุมกำลังมันมีขั้นตอนอยู่มันมีไอเดียที่จะยังดำเนินต่อไปอาโมริมเผยอันดับของเราใกล้เคียงแชมเปี้ยนลีกแต่เราก็ไม่ได้ห่างจาก8ทีมที่ตามหลังมาดังนั้นโฟกัสกับเกมถัดไปดีกว่าแค่เกมนั้นพอเราโฟกัสไปที่การคว้าชัยชนะในเกมถัดไปอาโมริมเพิ่งพบกับความผิดหวังหลังเสมอกับวูฟบ๊วยของตารางในเกมล่าสุดและต้องพายูไนเต็ดไปเยือนลีดที่ไร้พ่ายมาแล้ว6เกมติดต่อกัน พวกเขายังขาดนักเตะไปหลายคนจากอาการเจ็บไม่ว่าจะเป็นบรูโน่ แฟร์นันด์ คอบบี้ไมนู เมสันเมาท์ มัตไทเดลิกและแฮร์รี่ แม็กควายเช่นเดียวกับแข้งที่ไปเล่นให้ทีมชาติอย่างไบรอัน เอมเบโม อามัดเดียโลและนุแซมมาซาอุยไม่มีปัญหาเพิ่มนะเราจะรอดูในวันเสาร์จะมีการซ้อมอีกหนผมไม่คิดว่าจะมีใครหายกลับมาแต่เราจะรอดูผมได้ยินว่าเกมนี้จะเป็นดาร์บี้แมตช์นัดใหญ่มีบรรยากาศอันยอดเยี่ยมเป็นคู่อริตัวฉกาจแต่ทุกเกมในพรีเมียร์ลีกก็เป็นงานยากสำหรับเรามันคือเกมอีกเกมผมรู้ว่ามันมีความหมายต่อแฟนบอลเป็นอย่างมากแต่เราต้องไปเยือนและพยายามคว้าชัยชนะ บอสเจ๋งแบ็คแข็งโป๊กโรมาโน่ดับเทียนผีเล็งทาบมาเลสกาฟาบิโซโรมาโน่นักข่าวคนดังดับกระแสแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจหันไปทาบทามเอนโซมาเรสกามาทำหน้าที่แทนรูเบน อโมริมมาเลสกาโดนเชลซีไล่ออกจากตำแหน่งเมื่อวานนี้หลังทำผลงานไม่น่าประทับใจและมีกระแสข่าวออกมาว่าเขาอาจได้รับความไว้วางใจจากผู้บริหารในโอลด์แทฟฟอร์ด อย่างไรก็ดีโรมาโน่กล่าวว่าในเรื่องที่เอนโซมาเรสกามีข่าวเชื่อมโยงกับงานแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันนี้นั้นบางทีข่าวมันเชื่อมโยงกับความจริงที่ว่าโอมาเบลาดาที่ตอนนี้เป็นผู้นำโปรเจกต์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเคยทำงานกับมาเรสกาที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ในอดีตแต่ในชั้นนี้ผมได้รับการแจ้งว่าไม่มีการพูดคุยการเจรจาระหว่างแมนเต็ดกับเอนโซมาเรสกาเกิดขึ้นเลยนะในตอนนี้สโมสรสนใจมาเรสกาในอนาคตไม่ใช่ในปัจจุบันก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้แมนยูไนเต็ดยังคงจุดยืนเดิมสนับสนุนและให้กำลังใจรูเบน อโมริมไม่มีแผนการอะไรนอกเหนือไปจากนี้ในเวลานี้แต่เอาละเราคาดเดาอนาคตไม่ได้เรื่องราวของมาเลสกาแสดงให้เห็นได้ว่าในบางครั้งในตลาดผู้จัดการทีมนั้นสิ่งต่างๆก็สามารถเปลี่ยนแปลงไปได้ในไม่กี่วันไม่กี่สัปดาห์และนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับเอนโซมาเรสกาที่แยกทางกับเชลซีในแบบที่ไม่ได้คาดคิดมาก่อนในช่วงต้นเดือนมกราคม แต่อีกครั้งนะสำหรับอาโมริมในตอนนี้มันไม่ใช่แบบนั้นและแมนยูไนเต็ดยังคงสนับสนุนผู้จัดการทีมของพวกเขา ส่องเป้าหมายแมนยูไนเต็ดในปี 2026 ความหวังฉบับเด็กผีที่อยากเห็นทีมรักกลับมา เป้าหมายของแมนยูไนเต็ดในปี 2026 ตามความต้องการของเด็กผีที่มีอาการทางจิตเล็กน้อยอย่างผม ขอขอบคุณบทความจากบอบู 1. ติดท็อป 5 พรีเมียร์ลีก 2025 ถึง 2026 เพราะอันดับ 5 ยังน่าจะได้ไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ณ ตอนนี้ปีศาจแดงอยู่อันดับ 6 โดยมีแต้มเท่ากับทีมอันดับ 5 ของตารางพรีเมียร์ลีกอย่างเชลซี หมายความว่าในทางทฤษฎีโอกาสยังเปิดกว้าง แต่ด้วยฟอร์มการเล่นอันฝืดเคืองรวมถึงสิ่งที่ภาคภาษาอังกฤษว่า win rate ของแมนยูไนเต็ดจากการทำงานของรูเบน อโมริม ขอเรียนตามตรงว่าพวกเขาจะไม่ติด top five ในตอนจบฤดูกาล 2. อันดับสูงกว่าลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ ณ ปัจจุบันแมนยูไนเต็ดตามหลังทีมคู่แค้นตลอดชาติของตัวเองแค่ 3 แต้ม แถมยังเป็นผู้มีชัยในศึกแดงเดือดที่แอนฟิลด์ แต่เทียบศักยภาพนักเตะและฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมหงแดงยังเป็นทีมที่ดีกว่า และเล่นเป็นรูปเป็นทรงมากกว่า 3. เปลี่ยนผู้จัดการทีมคนใหม่ เบื้องบนควรให้เวลากุนซือปีศาจแดงสร้างทีมในระยะยาว หรือนานมากขึ้นกว่าเดิม ไม่ใช่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาทุก 2 ปีเหมือนที่ผ่านมา ดังนั้นการที่เซอร์จิมประกาศว่ารูเบน อโมริม จะได้เวลาในการคุมแมนยูไนเต็ดอย่างต่ำ 3 ปี แล้วค่อยมาพิจารณาถือเป็นหลักการที่ถูกต้อง ปัญหาคือพวกเขาดันให้ผิดคน เพราะเมื่อประเมินจากฟอร์มการเล่น1ปีที่ผ่านมาพี่ริม ไม่น่าจะช่วยให้ทีมสีแดงแห่งแมนเชสเตอร์เจริญรุ่งเรืองหรอก สิ่งที่พวกเขาควรทำคือพิจารณาอย่างรอบคอบพลางควานหาผู้จัดการทีมคนใหม่ที่เหมาะสมที่สุด แล้วมอบเวลาในการสร้างทีมในระยะยาวให้เขาเท่านั้นเอง ขอแค่ 3 ข้อนี้แหละ ถ้าได้มาสักข้อเดียวก็มีความสุขแล้ว ทำไมอโมริมถึงได้ไปต่อในวันที่มาเรสกาต้องโดนปลดเจาะลึกชนวนเหตุที่ทำให้เชลซีสั่งปลดเอนโซ มาเรสกากุนซือแชมป์สโมสรโลก พร้อมวิเคราะห์ทำไมรูเบน อโมริมถึงยังได้รับความไว้วางใจให้สร้างตัวตนใหม่ในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดท่ามกลางวิกฤตศรัทธา เมื่อวันที่ 1 มกราคมที่ผ่านมาในขณะที่แฟนบอลทั่วโลกกำลังฉลองปีใหม่ แต่เชลซีกลับเลือกที่จะเริ่มต้นศักราชใหม่ด้วยการประกาศทางใครทางมันกับเอนโซ มาเรสกากุนซือชาวอิตาเลียนพาทีมคว้าแชมป์ยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกและแชมป์สโมสรโลก ในทางตรงกันข้ามรูเบน อโมริมเพิ่งทำได้เพียงเปิดบ้านเสมอทีมบ๊วย กลับยังได้รับความไว้วางใจให้คุมบังเหียนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไป ท่ามกลางเครื่องหมายคำถามที่ว่าอะไรคือบรรทัดฐานที่แท้จริงกับคำว่าดีพอ ติดตามไปพร้อมกันได้เลย กำแพงที่มองไม่เห็นในสแตมฟอร์ดบริดจ์สำหรับเชลซีปัญหาของมาเรสกาไม่ใช่เรื่องของถ้วยรางวัลเพราะการถล่มปารีสแซงต์แชร์กแมงในนัดชิงสโมสรโลกคือเครื่องพิสูจน์ฝีมืออย่างดีแต่รอยร้าวเกิดจากความสัมพันธ์ที่พังทลายหลายๆอย่างระหว่างเขากับบอร์ดบริหารทั้งการเรียกร้องเซนเตอร์แบ็กคนใหม่การแสดงความอึดอัดผ่านสื่อถึงความโกลาหล ภายในสโมสร รวมถึงบทสนทนาลับกับแมนซิตี้และยูเวนตุสเพื่อใช้เป็นข้อต่อรองขอสัญญาใหม่ นอกจากนี้เขายังเปิดศึกกับทีมแพทย์ด้วยการฝืนส่งริสเจมลงเล่น 3 นัดในสัปดาห์เดียวจนเสี่ยงบาดเจ็บหนัก ประกอบกับการตัดสินใจทางแท็กติกที่ขัดใจแฟนบอลอย่างการถอดโคพาเมอร์ออกในเกมสำคัญ จนนำไปสู่เสียงโห่ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เมื่อกุนซือเริ่มตั้งคำถามถึงการสนับสนุนจากเบื้องบน และสูญเสียแรงศรัทธาจากอัฒจันทร์ในยุคของบลูโคความเด็ดขาดจึงเป็นคำตอบเดียวที่พวกเขาเลือกใช้เพื่อรักษาระบบของสโมสรเอาไว้ เกราะกำบังที่ชื่อว่าโครงสร้างใหม่ของปีศาจแดง ในขณะที่เก้าอี้ของมาเลสกาพังทลายแต่อโมริมกลับยังมีเกราะป้องกันที่แข็งแกร่ง อย่างโครงสร้างการบริหารงานของอินีออสภายใต้การนำของเซอร์จิมและคลิฟแม้ผลงานในสนามจะยังลุ่มๆดอนๆถึงขนาดที่บ๊วยติดคอทำได้แค่เสมอวูฟทีมท้ายตาราง แต่อโมริมถูกวางตัวให้เป็นศูนย์กลางของโปรเจกต์ระยะยาว การซื้อตัวนักเตะอย่างแพทริค ดอร์กูหรือมาทุตคุนย่าถูกออกแบบมาเพื่อรองรับระบบ 3-4-2-1 ของเขาโดยเฉพาะทำให้บอร์ดบริหารมองว่าการปลดอาโมริมในตอนนี้เท่ากับต้องล้างบางแผนงานที่เพิ่งลงทุนไปมหาศาล นั่นทำให้แมนเต็ดเลือกที่จะเชื่อในกระบวนการมากกว่าที่จะตื่นตระหนกกับผลการแข่งขันเพียงไม่กี่นัด บทเรียนเรื่องความคาดหวังที่ต่างบริบท ท้ายที่สุดแล้วสิ่งที่ตัดสินอนาคตของทั้งคู่คือเป้าหมายขององค์กร เชลซีภายใต้นิยามใหม่ยังคงมี DNA ของการเป็นทีมที่ต้องการความสำเร็จแบบเบ็ดเสร็จและทันใจ หากใครสักคนเริ่มทำตัวใหญ่กว่าระบบ หรือสร้างรอยร้าวในโครงสร้าง บอร์ดบริหารพร้อมจะตัดไฟตั้งแต่ต้นลมทันที ต่างจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่อยู่ในช่วงการสร้างตัวตนและรากฐานทางฟุตบอลขึ้นมาใหม่ พวกเขาเข็ดหลาบกับการเปลี่ยนกุนซือซ้ำซากและเลือกที่จะให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ ความเชื่อมั่นอโมริมจึงยังได้ไปต่อไม่ใช่เพราะเขาเก่งกว่ามาเลสกาในเชิงสถิติ แต่เพราะเขาอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ยอมรับความผิดพลาดได้มากกว่านั่นเอง ในอนาคตไม่มีใครรู้ว่ากุนซือชาวโปรตุเกสรายนี้จะอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้อีกนานแค่ไหน เราคงต้องติดตามกันต่อไป หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ